วันนี้ทีมบรรณาธิการข่าวสำนักข่าว DNN ก็ได้วิเคราะห์ถึงการปฏิรูปประเทศหรือปฏิรูปการเมืองของม็อบประชาธิปัตย์ที่ไม่ใช่เพิ่งจะถูกนำเสนอในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในสมัยที่เป็นรัฐบาลนั้นก็เคยมีการตั้งคณะกรรมการปฏิรูปขึ้นมาหลังสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 53 แต่ว่าข้อเสนอของคณะกรรมการก็ถูกละเลยไปจนทำให้มองได้ว่าข้อเสนอปฏิรูปของม็อบในครั้งนั้นเป็นเพียงแค่ปาหี่ในทางการเมืองติดตามในช่วง DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องปฏิรูปการเมือง ปาหี่ม็อบประชาธิปัตย์ หลังจากสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี 2553 รัฐบาลเทพประธานของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้เสนอให้มีการจัดตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศขึ้นมา2ชุด ในว่าต้องการระดมสมองจากผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ให้มาช่วยกันชี้แนะแนวทางการแก้ปัญหาวิกฤตความขัดแย้งของผู้คนภายในประเทศ ประกอบด้วยคณะกรรมการปฏิรูปประเทศที่มีนายอานันท์ปันยารชุนเป็นประธาน และคณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยที่มีนายแพทย์ประเวศวสีเป็นประธาน ผ่านมา 4 ปีแนวคิดเรื่องปฏิรูปประเทศก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง โดยบุคคลที่เป็นคีย์แมนสำคัญ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 2553 อย่างนายสุเทพเทือกสุบรรณ ปัจจุบันกลับมาเป็นแกนนำม็อบที่มีหมายจับข้อหากบฏ คณะกรรมการปฏิรูปประเทศชุดของนายอานันท์ปันยารชุน เคยเสนอให้รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ จัดการกับความเหลื่อมล้ำอย่างสุดขั้วในทุกด้าน ซึ่งเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง เป็นแกนกลางอันก่อให้เกิดปัญหาเชิงโครงสร้างด้านอื่นๆตามมา และเห็นว่าการปฏิรูปไม่อาจทำให้สำเร็จได้ด้วยอำนาจของกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่ง แต่จะสำเร็จได้ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน มีความยุติธรรมและมีสมรรถนะที่จะทำให้ศักยภาพของบุคคลและสังคมได้พัฒนาไปได้สูงสุด ขณะที่คณะกรรมการสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยเห็นว่า โครงสร้างความอยุติธรรม หรือความเหลื่อมล้ำ หรือการถูกเลือกปฏิบัติจากโครงสร้างทางอำนาจเศรษฐกิจ การเมืองและสังคม ได้สร้างสภาวะความเหลื่อมล้ำ หรือความไม่เท่าเทียมกันในทุกเรื่อง นี่คือความรุนแรงที่สังคมไทยกำลังเผชิญอยู่ ส่วนข้อเสนอของม็อบประชาธิปัตย์ในปัจจุบัน พออนุมานได้ 6 ประการ ประการแรกคือการทำการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม สร้างกติกาที่ไม่เปิดโอกาสให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง แต่ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล กลับมีการแก้กฎหมายเลือกตั้ง จากรวมเขตเรียงเบอร์ เป็นเขตเดียวเบอร์เดียวซึ่งง่ายต่อการซื้อเสียง ประการที่ 2 การทำเรื่องปราบคอร์รัปชันให้เป็นวาระแห่งชาติ ก็ยังมีผีโรงพักร้างตามมาหลอกหลอน ประการที่ 3 ต้องทำให้มีการเคารพในอำนาจประชาชนอย่างแท้จริง แต่ผู้ที่ปราศัยบนเวทีม็อบประชาธิปัตย์ก็ระบุว่าเสียงของพวกเขามีค่ามากกว่าเสียงของคนในชนบท ประการที่ 4 เรื่องการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจให้ไปสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็มีนัยยะไม่แตกต่างจากการแก้กฎหมายเลือกตั้ง แบบรวมเขตเรียงเบอร์ เป็นแบบเขตเดียวเบอร์เดียว ประการที่ 5 ออกแบบระบบกฎหมายให้ข้าราชการอยู่ในระบบคุณธรรม ไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์ แต่สมัยนายสุเทพเป็นรองนายก กลับมีการโยกย้ายแทรกแซงข้าราชการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และประการสุดท้าย เรื่องการเปลี่ยนแปลงปัญหาพื้นฐานการศึกษาคมนาคมขนส่ง ก็เป็นเครือข่ายพรรคประชาธิปัตย์ที่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ขัดขวางการกู้เงินมาลงทุนในโครงสร้างรถไฟความเร็วสูง จนทำให้โครงการต้องหยุดชะงัก จะเห็นได้ว่าเรื่องปฏิรูปประเทศได้ถูกเครือข่ายพรรคประชาธิปัตย์นำมาใช้เป็นกิจกรรมทางการเมืองมาอย่างต่อเนื่อง แต่ความจริงก็ทิ้งร่องรอยให้เห็นว่าเครือข่ายพรรคประชาธิปัตย์มีความจริงใจที่จะดำเนินนโยบายตามที่สัญญากับประชาชนหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะของคณะกรรมการและสมัชชาปฏิรูปประเทศไทยที่ถูกปล่อยให้สลายไปกับสายลม พร้อมงบประมาณอีกเกือบพันล้านบาท หรือการปฏิรูปตามแนวทางของม็อบกบฏ ล้วนมีพฤติกรรมย้อนแย้งให้ตั้งคำถาม และเมื่อพิสูจน์ความจริงได้ประจักษ์ชัด การปฏิรูปของเครือข่ายประชาธิปัตย์จึงเป็นได้เพียงปาหี่ในทางการเมือง